ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนำตะเกียบมาพิจารณานะญาติโยมว่าการที่จะใช้นวัตกรรมตะเกียบได้เนี่ย มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะโยมนะ ประวัติมันก็คงอยู่ที่ประเทศจีนแหละที่มาเนาะพระเจ้าโจ้ราชวงศ์ซางใน 3,000 กว่าปีที่เป็นยุคที่ คิดค้นเจ้าตะเกียบนำมาใช้ในการจะคีบก๋วยเตี๋ยวคีบถั่วก็ดีนะ ก็เลยมองว่ามันก็ไม่ง่ายในการที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ แต่มันก็ไม่ยากถ้ารู้จักเริ่มสังเกตใช่ไหม ว่าตั้งต้นอะไรล่ะตั้งต้นจะคีบก๋วยเตี๋ยวจะคีบถั่วจะคีบก๋วยเตี๋ยวน่ะนะให้มันคีบได้สะดวกน่ะ จะทำยังไงนะก็ตั้งต้นตรงนั้นแล้วท่านก็คงจะหาอุปกรณ์วัสดุใดๆจะเป็นไม้ไผ่อะไรก็มาประกอบกันแล้วท่านก็คงจะต้องลองนะลองเรียนรู้ว่าจะคีบยังไงนะกลายเป็นนวัตกรรมมันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากแต่ก็คีบออกมาได้ก็ต้องสังเกต เราจึงจะเรียนรู้ เช่นเดียวกันบทเรียนต่างๆที่ผ่านพบมาเราสังเกตมองย้อนไปอะไรที่ผิดพลาดอะไรที่ทำให้พัฒนาอะไรที่พัฒนาดีแล้วสังเกตว่าอ๋อตรงนี้มันพัฒนาดีแล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นรู้จักสังเกตเรียนรู้ และที่สำคัญนั่นก็คือตัวสติจะทำให้เราเรียนรู้ได้ดีนะโยมลองนึกดู การจะคีบตะเกียบใช่ไหม มันก็ต้องมีสตินะ เอาตะเกียบมาคีบเนี่ยคีบก๋วยเตี๋ยวก็ดีแล้วคีบถั่วล่ะ คีบหมูอย่างเงี้ยชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ คีบผักบุ้งอย่างเงี้ยคีบยาวๆขึ้นมาโยมอย่างเงี้ยนะมันต้องใช้สตินะใช่ไหมไม่งั้นผักบุ้งหล่นไม่งั้นก๋วยเตี๋ยวหล่นไม่งั้นถั่วหล่นยิ่งยากเลยใช่ไหมบางคนบอกไม่ใช้ตะเกียบนะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆมันต้องใช้สติ มันจึงจะเกิดการเรียนรู้ และสุดท้ายก็คือปัญญา ถ้าเรามีอยู่แล้ว เรามีปัญญาอยู่แล้วจงใช้ปัญญานั้น พินิจพิเคราะห์นะพิจารณา ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ว่ามันเป็นอย่างไรแยกแยะดีชั่วให้ได้ เรียนรู้วิเคราะห์บทบาทต่างๆให้ได้ แล้วเราจะได้ความรู้แก้ไขปัญหาต่างๆได้นั่นเองดังนั้นแล้วการเรียนรู้นั้นจะเกิดขึ้นได้จากการรู้จักสังเกต รู้จักมีสติ รู้จักใช้ปัญญา ที่สำคัญนะญาติโยมนะการทำสมาธิจะทำให้เรานั้นมีความรอบคอบ รู้จักตรวจตราระมัดระวังทำให้การเรียนรู้ทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นไปอย่างดีและยังส่งเสริมความจดจำด้วยในสมาธินั้นๆดังนั้นบทเรียนวันนี้ถอดรหัสเกี่ยวกับเจ้าตะเกียบก็คือ สมาธิเนี่ยแหละจะทำให้เรานั้น เป็นพื้นฐานของจิตที่มีความสงบ มีความตั้งมั่นแล้วมีความจดจำได้ดีทำให้เราเรียนรู้ได้ดีประเทืองปัญญาอีกต่างหากสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร